เอาครับและ อี พี นี้เราก็จะพามาที่สนามไอแลนด์โรดของลีดส์ยูไนเต็ดครับ ในเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แฟนๆมากันเต็มความจุของสนามนี่ก็เป็นบริเวณ store ของลีดส์ยูไนเต็ดครับซึ่งวันนี้คนแน่นมากๆครับผมก็ขออนุญาตผ่านไปแล้วกันพอผ่านประตูทางเข้าเข้ามาก็จะเป็นมุมนี้ครับส่วนบริเวณบัตรที่ผมได้มาก็จะเป็นชั้นบนระหว่างทางขึ้นก็จะมีออสตาของลีดส์ยูไนเต็ดครับจากต่างยุคต่างสมัยโซนนี้เป็นโซนที่แฟนบอลซื้อน้ำซื้อขนมก่อนที่จะเข้าไปสู่สนามและพอเข้ามานักเตะของทั้งสองทีมก็ลงมา warm up ครับโดยฝั่งที่ผมนั่งจะเป็นฝั่งเจ้าบ้านลีดส์ยูไนเต็ดให้ต้องค่อยๆแอบถ่ายนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับกลัวจะโดนกระทืบเอาเตะลีดตอนนี้กำลังซ้อมการเล่นลิงชิงบอลส่วนนี่ครับตัวอันตรายของแมนเชสเตอร์ซิตี้เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ก่อนที่จะเริ่มเกมการแข่งขันทางสโมสรก็บิวแฟนๆของลีดโดยการเปิดเพลงประจำสโมสรแต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับแฟนๆของลีดเชียร์กันสนุกมากๆเตะของทั้งสองทีมเดินลงสู่สนามครับก่อนที่จะจับไม้จับมือและเริ่มเกมการแข่งขันแน่นอนครับด้วยชื่อชั้นผู้เล่นของลีดส์ยูไนเต็ดเป็นรองแมนเชสเตอร์ซิตี้แน่นอนแต่ต่อหน้าแฟนๆที่สนามไอแลนด์โรดแบบนี้นักเตะของลีดก็น่าจะวิ่งลืมตายเหมือนกันซึ่งถ้าลีดต้องการจะมาเก็บแต้มในนี้ต้องหยุดสองคนนี้ให้ได้ครับเควินเดอบรอยด้านซ้ายสุดรวมถึงเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เจ้าเด็กนรกคนนี้ครับเกมกำลังจะเริ่มครับอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์รวมถึงการกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและกรรมการก็ให้สัญญาณเริ่มเกมการแข่งขันครับรูปเกมเป็นแมนซิตี้ที่ทำได้ดีกว่าแต่ว่าแฟนๆลีดตอนนี้ก็ส่งเสียงกันสุดเสียงครับลีดก็เล่นกันได้ดีแต่ว่าต้องเอาสองคนนี้ให้อยู่ครับเควินเดอบรอยกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ตำแหน่งที่ผมนั่งในครึ่งแรกนี้เห็นสองคนนี้ชัดมากครับแล้วดูฟรีคิกลูกนี้เปิดเข้าไปยิงลูกนี้โอ้โหยิงไปไหนไม่รู้ครับแจ็คกริชจุดเปลี่ยนของเกมก็อยู่ในช็อตนี้ครับจังหวะสวนกลับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งแรกของแมนซิตี้แล้วยิงลูกนี้แล้วซ้ำเข้าไปโดยโรดี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำแล้วมาดีใจในฝั่งกองเชียร์ลีดมีเสียงโห่กันเต็มครับเรียกว่าเป็นประตูสุดสำคัญในเกมนี้ครับเพราะว่าครึ่งแรกแมนซิตี้เล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ได้ประตูขึ้นนำจากการยิงของโรดี้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแบบนี้ทำให้แมนซิตี้เล่นง่ายขึ้นในครึ่งหลังครับและพอครึ่งหลังมาก็นำเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ยิงโล่งๆเข้าไปครับเกมยากแล้วสำหรับลีดส์ยูไนเต็ดหลังจากนั้นก็บวกประตูที่สามอีกครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับโอ้โหร้อนแรงจริงๆครับศูนย์หน้าคนนี้วันนี้ทำไปแล้วสองประตูลีดก็พยายามสู้แล้วครับแต่ว่าโอ้โหสู้ไม่ไหวจริงๆครับขนาดนำสามประตูต่อศูนย์เป๊ปก็ยังดูไม่ชิวอีกครับสุดท้ายลีดได้ประตูไล่มาเป็นสามประตูต่อหนึ่งจากลูกเตะมุมแล้วโหม่งเข้าไปครับจบเกม
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลีดส์ยูไนเต็ดครับ คลิปหน้าจะไปสนามไหน เดี๋ยวรอดูกันเลยครับ ฝากกดหัวใจแล้วก็ฝากกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนทำคอนเทนต์ต่อไป ไปแล้วครับ สวัสดีครับ